เต็มละ
เตรียมแล้วเหมือนกัน
เต็มละเต็มละเต็มละ
<coughs>
เต็มละเต็มละ อะไรเนี่ยแมนยูปะทะอะไรเดี๋ยวลิเวอร์พูลเนี่ย
อ่ะ ไอ้ติมปุ๊บแม่โทรมาเลยอะไรกัน
โอ้ยตรงเวลาเสือ
เออ
ตายไหมนี่โอเคตาย
ทุกคน
มันจะไม่ตายละ
เป็นไงบ้าง
อะไร ใครมันอยู่ข้างหน้าวะน่ะเขียว
เฮ้ยก็พวกเรากบเลี่ยนหลามไง
ๆแต่ก็เดินมาเดินมาดักเอ้ยโอ้โหกระโดด
มีคนโดดร่ม
โอ้ skin noob skin noob
กระโดดสูงยังไง ทำไมโดดสูงยังไง
สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
เออเขาโดดจากแบบ ไกลมากอ่ะ
โอ้ยตาย
เออกระ กระโดดจากโลกใหม่
กระโดดโอซิสไปเลยสิครับกระโดดโอซิสไปเฮ้ยทำไมเขาโดดล่มรัวๆกันเลยวะทีมนู้น
เฮ้ยนี่มันแก๊งโดดร่มเฮ้ยนี่มันเกมมีจุดเกิดนะไม่ใช่พับจีไม่ต้องโดดร่มนักหนาก็ได้
มีเครื่องบิน มี เอ้ยอายึดเหรอ
แป๊บนึงนะเหรียญเอ้ยไม่ใช่ไข่อีสเตอร์นี่เราสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้มันผุดขึ้นมาตรงค่าเงินเลยอะเห็นปะ มี skin อีสเตอร์เฮ้ยกระต่ายอีสเตอร์
ต้องดูดิ
เฮ้ยย้ายได้แล้ว
น่ารักใช่ไหมล่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะโอซิส
<laughs> เคยดูเบสไวของลองเบเกอร์มานานมาแล้ว <laughs> เฮ้ยกระต่ายอีสเตอร์กลับไปนอน <laughs> เออใครเคยดูบ้างครับถ้าใครเคยดูก็ ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอกถามไม่เฉย
อะไรวะยู นี่เห็นป่ะไม่มีใครสนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปยึดบีเดี๋ยวขอไปยึดบี
เฮ้ยบีลงรัวๆเลยบี
เฮ้ย
โอ้โอ้
ลงรัวๆเลย
มันมีคนขี่โดรนมาวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่มันหักหัวตอนจบ
เฮ้ยบีโดนรัวๆเลยบีโดนรัวๆ
เออ
โอเคผมกำลังจะไป
เลย
หนีขับหนีขับมอไซค์หนี
ไอ้เจ้านูฝั่งนู้นมันแบบตึงอยู่นะ
เออ
เออ
เจอหน้าบ่อยมากไอ้นูเนี่ย
รู้มันตึงอยู่
ใช่ใช่เจอหน้าบ่อยมาก
ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
<laughs> คุณยิ่งกว่ากบเลี่ยนหลามอีก <laughs> กบเลี่ยนหลามนี่ยังมาด้วยกันไม่ขนาดนี้เลย <laughs> ไม่นะลดเสียงแป๊บนึงรู้สึกว่าเสียงเกมมันดังยังเลยอะ
โดนนูบอ่ะ
ไม่ใช่โดนคนที่ชื่อว่า
เครื่องบิน
ที่ที่สองฝั่งนู้นนะที่สองฝั่งนู้นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินมันทำอะไรวะน่ะ โอ้โห
ช่องปดูเวกสนุกคลิปสนุกดีนะครับขอบคุณมากนะครับ
เอาวะ แล้วเมื่อไหร่จะมีแผนทำปาดูเวกต่อครับเนี่ย
นั่นเด นั่นดิ
เจ้าของช่องยังไม่รู้
<laughs>
ใช่มันก็ถูกไง
เอ้ยทำไมยิงมันไม่โดนสักที
เฮ้ยทำไมตรงนี้มัน ทำไมตรงนี้มันเยอะจังวะ เยอะเกินตรงเนี้ย
ไอ้กูมีนูบกำลังไปโจมตีกูโอ้ช่วยแล้ว
เสียง
เออพี่เห็นละ
เสียงเอ้ยอะไรขนาดนั้นวะ
<laughs>
เฮ้ยทำไมเยอะจังอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแถวนี้ทำไมคนมาเยอะจังเลย
เออทำไมคนมันเยอะจังวะ
แถวไหน แถวไหนครับ
แถวทีมเราเนี่ยเนี่ยตรงกลางของกลาง
แถวกลางอ่ะแถวกลางแบบอะเยอะจริงยืนยืนกันแบบเป็นบอยแบนด์เลย
ช่วย ช่วยกันเล็งอยู่ที่เดียวหรือไงเนี่ยเฮ้ยไปเล็งที่อื่นบ้างสิ
ตรง ตรง ตรงผมตรงผมนี่แห้งเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยิงเองเดี๋ยวผมยิง
ตรงผมนี่อย่างแห้งเลย มีคนเลยมีคนลง
นี่นี่นี่
โอ้แล้วลุมยิงกันไม่พักเลย <laughs> ดูดิดูเดินกันดิ <laughs> โอ้โหกลัวมันไม่ตายกันหรือไงวะเนี่ยถามจริง
เฮ้ยมีอู้ด้วยมีคนอู้ ไม่เป็นคนเหนือแน่นอน
เฮ้ยมีคนอยู่หอคอย
ช่างมันซื้อแล้วกัน
เอ้ยแต่อ๋อระเบิดแต่มีคนฝั่งนู้นเห็นแรงฝั่งนู้นว่าสีทองอ่ะดูเหมือนจะแรงสูงอยู่นะ
ใช่อันนั้นคือแรงสูงสุดละ
ล่ะ
ใช่เหรอ
ใช่นั่นคือแรงสูงสุดแล้ว
เฮ้ย ถ้าเราชนะคือแบบเราเก่งกว่านะ
เออเราเราเราแบบ
จริง
top form อะ
เออเราต้องชนะละ
แล้วแบบ แล้วแบบอู้ฮู้
เราแบบ number one อะ เราอูวิวเลย
อีเวลอ่ะ
โอ้
เอออูวิวเลย
มันคือลูกซอง
อูเวลเนี่ย
เอออูเวล
อูวี อูวี
อูวีเลย
<laughs> อูวี <laughs> ผมรักพี่โอ้ขอบคุณมากนะครับแต่ว่าพี่คงตอบสนองความรู้สึกที่น้องมีกับพี่ไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ย
<laughs> เออชีวิตเจ้าเว้ย
ชีโชเช
อยากได้จรวดสักลำ
เฮ้ยตกใจหมดเอ้ยข้างหลังอปอมีคนข้างหลังอปอ
ครับ
อะไรกันนี่
ฉันไม่ได้ชื่ออปอนะเว้ย
กบกบข้างหลังกบมีคน
เอ้ย ขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะแป๊บหนึ่ง
ไหน ไหนกบอ่ะกบอยู่ไหนเนี่ย โดนหักกบอยู่
กบกบอยู่หอคอย
หอคอย
ใช่ใช่
กบไหนครับ
อ้าว
ไหนวะ
เฮ้ยนี่คือใครเนี่ย
กบไหน
<laughs> มันไร้บุคลิก
ผมคืออปอ
แคบ
โอ้โหโอ้ผมตายเจ็ดเลยเหรอกากเกินเอเลี่ยนกากเกิน ตายเจ็ดเลยนะ
เอเลี่ยนต้องเข้าสิงแล้วแหละ
เออ
ฮะเอเลี่ยนเข้าสิงอยู่ตรง
สวัสดีทุกคนนี่เอเลียน
เฮ้ย
ว้าย
เจ้าหลามนายมาแล้วแหละ
เงยสวัสดีเจ้ากบ
เอ้ย
อ๋อย ทำไมไวจังนี่ เราเปลี่ยน character กันไวเลยนี่
จึ๊บเออตายหมดเลย
เอ้ย
เอ้ย
โอ้ยโคตรเท่เออ
ปึ๊บ
จุ๊
ปึ๊บ
เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ย โอ้โห โดนกระชากวิญญาณ
โอ้ย
อ้าวเจ้าหลามกลับไปแล้วเหรอ
เอิมไปแล้ว
ฮะ หลามอ๋อหลามกลับไปแล้ว
เจ้ากลับกลับไปแล้วเหรอ
เออหลามบอกขี้เกียจแล้วเจ็บคอ
ไอ้งั้นฉันไปด้วยแล้วกันนะเออเจ็บคอ
<laughs>
เอาสวัสดี
อ้าวเฮ้ย
เออสวัสดี
นี่มันอปอนี่นา
เมื่อกี้หลามมานิดหน่อยครับหลามมาหาผมผมก็เลยแบบต้องให้หลามเข้าสิงหน่อย
กบไม่ใช่เหรอ
ให้หลับ
ให้ให้กบให้กบ
โกโกสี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 แบบสีไม่มีใครสีไม่มี
เอาเอาคนละที่เหมือนเดิมคนละที่เหมือนเดิมจะสีอะไร
อ่ะคนละที่นะคนละที่นะขอสีนะขอสีนะ
โอ้ผมสไนอ่ะ
ขอขอบีขอบี
ผมบอบบางแต่เอ้ย
ขอสีนะขอสีนะ
noob noob อยู่หลังผมช่วยด้วยอปอช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอเคโอเค
ข้างบนข้างบน ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว เฮ้ยไม่นะซีมันเอาไปแล้วเฮ้ยบีมันเอาไปแล้วโอ้มันเอารถถังมา
รุดเทพ เอ้ยใครโอ้โหใครดูแลบีวะ
เออนั่นสิ
เออ
ไม่ได้นะ
ช่วยผมด้วย
ถ้าถ้าไม่ไหวก็บอกผมผมจะได้ปลดประจำการ
เออถ้า เออถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวแบบเนี่ยเรียกหน่วยเสริมมาก็ได้เดี๋ยวไปช่วย
เออมาได้ก็ดีมามา <laughs>
คุณอย่ามาอู่เวล
เออคุณอย่ามาอูแว
โอ้รถถังมาสู้ไม่ไหวว่ะ
โอ้คุณอย่าร้องดิไม่เอาไม่ร้องดิโอ้ แค่รถถังเอง แค่รถถังเองคุณอย่าร้องคุณอย่าร้อง
เฮ้ยเฮ้ยถ้ารถถังยังแค่นี้มันต้องเป็นอะไรถึงจะยิ่งใหญ่วะ
อ่าเฮีย
เฮ้ยเราลองชนะแบบให้ฝั่งนู้นไม่มีแต้มเลยดิเอ้ยบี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  โอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วไปไปหยุดไปหยุดไปหยุดเออเออหยุดมันหยุดมันหยุดมันหยุด
ยเฮ้ย อย่า เออเอ้ยเออเออเออ
ผมอยู่อยู่รีบมา
มันเออ
เร็ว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 
อย่า
เร็ว
เร็วอย่าอย่าอยาก
อย่าให้แต้มมันอย่าให้แต้มมัน
อยากจะลอง challenge ดู
มันเอารถถังมาแล้วเนี่ย
เอออย่า เออก็เร็วเร็ว
ผมจะลอง challenge แบบฝั่งนู้นไม่ได้แต้มเลยสักแต้มหนึ่ง
ก็ยืนอยู่มาดิวะ
เออเร็วเร็วดี
คุณอย่ามาอู่เวลแถวนี้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยนี่เลี้ยงรอคนนานเลยเนี่ย <laughs> ยังไม่มากันอีกเหรอ
ไม่พี่ไปไม่ได้พี่ต้องดูซ
เออแล้วพี่ไปแล้วซีโดนนะเอ้ยเอโดนนะ
ี ซีซีอยู่คนเดียว ซีอยู่คนเดียวตอนเนี้ย พี่ไปไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเอา เอฟ ซี ไปเล่นตรงกลางนี่ เอา เอฟ ซี ไปเล่นตรงกลางหน่อย โอ้ผมอยู่ซีชิลเลยว่ะซีชิล เฮ้ยนั่งทั้งวันทั้งคืนเลยยังไม่ตาย
ผมมากันเอแล้วกันเออมีคนไปเอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโอเคบีบีเต็ม
แย่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ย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 โดนโดนโดน
เฮ้ยเอโดนเอโดนเอโดน
เฮ้ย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 แย่แล้ว
โอ้ไม่น่ามาเลยว่ะโอ้อดแล้ว
เฮ้ยยังไม่โดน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 
เฮ้ยได้เวลาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยืนทันปะล่ะไป
อดแล้วอดแล้ว
เฮ้ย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 
ยืนทันปะล่ะโอ้ไม่ทันเหรอ
มีผมอยู่คนเดียว
โอ้แม่งเสียเวลาวะไอโอ
โอ้ challenger เลย
เออพ่อเอคนเดียวเลย
โอ
พี่ไม่น่ามาเลยพี่ขอโทษนะ
้ เออ
นี่ตอนสำคัญก็ไม่มาช่วยพอมาช่วยก็ไม่สำคัญอีก
เอ้าก็นี่ไงพี่ถึงบอกพี่มาไม่ได้ไงพี่เป็นเพราะพี่ไปช่วยปันไง คุณไม่ต้องห่วงผม
สังหาร ตาย
เฮ้ยเหงา
คุณไม่ต้องห่วงผมมันไม่ได้คืนในเร็ววันหรอก
<laughs>
ได้คืนเมื่อกี้พี่แค่ ประมาทนิดหน่อย
เอาวะ
เออพี่เอาคืนให้เอ้ยบีอ่ะทำไมบีโดนนะ
เออทำไมบีโดนอ่ะเอ้ยเอ้ยคุณ
ฮะบีรถถังมาดิ
คุณประจำการยังไงเนี่ยฮะ
เออนั่นดิ
ฮะประจำการยังไงเนี่ย
ไอ้ไอ้พวกที่แค่คนเดินดินยังกันไม่ได้ไม่ต้องมาพูดแว
อะ <laughs> ขี่เฮลิคอปเตอร์ชน
<laughs>
ระเบิดในฐานด้วยนะ
เฮ้ยเร็วๆดีบีอ่ะบีกันหน่อยดิเร็วๆช่วยไม่ได้ซีก็โดน
เฮ้ย รถถังมามาช่วยดิวะ ไอ้พวกที่แค่คนเดินดินยังกันไม่ไหวไม่ต้องมาพูดเว้ย
อ่าเอางี้เอางี้เอางี้พี่ไปดูแลบีแทนอ่ะโอเค
เออเออเออโอเค
มา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ป่ะโอเคป่ะ
โอ้โอ้
จะได้รู้ว่าใครของจริงใครของเล่น
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เออ
ใครมันจะกิ๊กก๊อกมา
มาจะได้รู้
<laughs> มีมีคนสิงต้นไม้หน้าหน้าเอแล้วปาระเบิดมา
อะไรกันนี่ เออระเบิดพอดี เฮ้ย อาร์ พี จี มัน โอ พี มาก
เอาไปจีเพื่อนเจ็บไหมถ้าเรายิงโดนเพื่อน
ไม่เจ็บ
ไม่รู้ไม่เคยใช้
ไม่เจ็บ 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 ไม่เจ็บ
อ้าวไม่เจ็บวะ
ใช่ ไม่เจ็บ อะไรก็ตามที่เป็นระเบิดอะถ้าเป็นทีมเดียวกันอาจจะไม่เจ็บ
แล้ว Molotov อะ
แต่เราเจ็บนะ
เจ็บ เราใช่เราเจ็บ แต่เพื่อนร่วมทีมจะไม่เจ็บ
อ๋อแบบเฮ้ยปาผิดก็โทษคนอื่นไม่ได้นะเว้ยอะไรแบบนี้ปะ
เฮ้ยเขาเขายิงผม เฮ้ยซีเริ่มมาเยอะแล้วซีเริ่มมาเยอะ
ยิงเลยยิงมันเลย
เฮ้ย noob หาย อะไรกันน่ะ เฮ้ยจู่ๆ noob หายเฉยเลย เมื่อกี้ยังยิงกันอยู่แท้ๆเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอโดนโออะไรกันนี่ เอโดนคืออะไร
โอ้ย เฮ้ยโคตรเท่
ขับฮอแบบเรียบ
เฮ้ยมีคนไปลงที่เออชิงเอ้ย
มีคนลงกลางน้ำม
ชิงช้า
ชิงช้าเมื่อกี้จะพูดไปชิงลอยชิงล้าน
ีคนลงกลาง
ชิงแล้วชิงแล้ว
จะสามชาติซะแล้ว
เออโอเคเย่ อะไรผมผมใช้
แบบหกสิบห้าเอ็มเลย
ผมใช้ปืนเริ่มต้นผมก็ชนะได้นะผมบอกเลย
นี่
ไหนไหนโชว์ดิ
ผมยังไม่ตายเดขอโทษด้วย
งั้นก็ตายซะ
<laughs> เฮ้ยไอ้นี่มันใครวะเนี่ย มันมาอยู่ข้างหลังผมตั้งแต่เมื่อไหร่
<laughs>
จำสแกร์
noob อ่ะจู่ๆ noob มาอยู่ข้างหลังเลย
เอ้ยโนมันโนมันโนมันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเจ้าหนูแบบเหมือนผีนะ
เออ
เออ Wait for is hack What the fuck
Frog is hack
<laughs> อะไรนะ
Frog is hack ก็เหมือนแบบกบแฮกอะ
เออ
Yes he's oh อาโยโซฟาสอาโยโซฟาเออคืออะไรวะ
You're so fast
อ่ะโดเมเนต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 
ห้าห้า forward ห้าห้านี่อ๋อ เหมือนมีทีมห้าห้าใช่ไหมฝรั่งไม่เข้าใจอะ
อืมฝรั่งไม่เข้าใจ What the ฮ่าฮ่า
ไฟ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 
ไฟไฟไฟ forward ไฟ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 
ไฟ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 ยิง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 
ผมอยู่โรงเรียนฮีโร่เพราะผม ยู เอ
เฮ้ยเอา
ตึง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 ดนตรีร้องไงนะ
ตึงดื้อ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เฮ้ยเอาพอไป ยู เอ ใช่ไหม
เออ
งั้นเดี๋ยวผมจะ ยู บี แล้วกัน
เฮ้ยยูบี
มีไหม
เฮ้ย ยู บี ยู บี
ยูวิว ยูวิว
ยู บี อู วี
เฮ้ย challenge ศูนย์นี่ต้องมาแล้วป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเครื่องบินเครื่องบินทิ้งระเบิดที่
เนี่ย
บี
ชิมิกินาดิ
โอ้โห
โอ้โห
กินาดิ
โอ้ย อุลตร้าแมน
โอ้ชิโอโอ้ชิโอ
เยอะเยอะ
วาย
มันคืออุลตร้าแมนอะไรนะ
ไกอาป่ะ
ซีฮิมแฮกเกอร์
ไก่ย่าเหรอมั้ง
แต่ตอนเราดูมันชื่อไก่ย่านะแต่สักพักมันเปลี่ยนเป็นไกอาเฉย
เออ สักพักก็เปลี่ยนไปไกอาทำไมกลายเป็นต้น้ไม้แล้วล่ะ
เอ ย
บีพลาดจำเอาไว้เอาบอบีพลาดจำเอาไว้
เอฟซีหมดแต่ยิงฉัน
จำไว้ว่าซีพลาดนะ
เฮ้ยได้คืนแล้วได้คืนแล้ว
เออได้คืนแล้วได้คืน
ใช่ผมมาเอง
เออ เอาว่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้กูมันนี่นี่เหรอไอ้กูพลาดเหรอ
ถ้าไม่ใช่ผมก็คงไม่ได้หรอก เออ
เออเดอะรูมอะ
ไอ้ลุงก็ต้องไหวดิ
เออ no อ้าง no สน no care
เออ
เอซีไม่ช่วยเอซีมาบัง
โนต้นสนโนดอกแคร์
<laughs>
เฮ้ย เอซีมายืนบัง
เอา เอฟ ซี เขาบังกระสุนให้คุณเลยนะ
เออทำไมวะ
เออบังกระสุนให้ผมผมยิงเขาเนี่ยแต่ยิงไม่โดนเลยยิงติดหัวเขาเนี่ย
<laughs> เฮ้ยกุ๊บขี่ดีขี่ดีนะเด้
ได้
กีนีกีเนนี
โอ้ยเอ้ยไอ้บีบีไปนะบี
ได้ ไป
มีแต่เอที่แบบดีที่สุดอะ
เออเหงาที่สุด
มาลงเลยมา
เหงาที่สุดด้วย
มาเลยมาเลยมาเลย
เดโกเดดู
เฮ้ยแล้วยิงไม่โดนได้ไง
ดาโรดาเด
โอ้
เฮ้ยฉลามมันเอาไปแล้ว
เดเดซาเด ซาโยโรชิกานากา
เอาวะ
เอ๊ะ
สุนทวี
โหเอออยากไปดูอุลตร้าแมนจังเลย
อืม
นี่ตายคารถเลยเรียกว่า <laughs> นิ่งสงบดุจผิวน้ำ
ถูกปะ
ครับ
ข้างหน้านั่นใคร
โอ้โอ้เฮ้ยไอ้นี่มันมาได้ไงวะ ไอ้ไอ้ ไอ้ noob ไอ้ noob มันมาได้ไงวะ มันมันเหมือนแบบมันลบตัวตนแล้วก็มาอยู่ข้างหลังคนอื่นอะ
เฮ้ย
รู้
หายตัวมา
เออรู้ตัวอีกทีก็อยู่ข้างหลังแล้วอะเนี่ยถ้าบอกว่าไอ้ noob hack เนี่ยผมไม่แปลกใจเลยเนี่ย
<laughs>
จู่จู่ๆมันก็มาอยู่ตรงนี้
โอ้โหไปเลยจุดซีจุดซี
ซีปะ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 เอ้ยจุดซีมันมีทีมผมอยู่ตายนะ
อ่างั้น งั้นนะสามแยกสามแยกสามแยกจุดซี
จุดซีที่ไหนวะเนี่ย
สี่แยก
ช่างมันแล้วกันไปไปไปก่อน
ไม่รู้ผม จอดรถแล้ว เดี๋ยวคุณขับมาคุณก็จะเห็นอุย หายนะ
ไม่ ไม่เห็นเลย
เฮ้ยพี่อยู่ซี
อ้าวเอ้ยซีเราไม่เหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนกันดิเฮ้ยพี่อยู่เอพี่อยู่เอพี่อยู่เอ
โอ้ A กับ C ตัวหนังสือไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย
ไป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  ไปไปไปขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ยไม่ต้องผมจะไป A อยู่แล้วเนี่ย
มามาพี่พี่ถึงซีแล้วเนี่ย
เอ้า คือรถกูมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ A กับ C มันไม่ได้ใกล้กันนะ
เออเนี่ยถึงแล้วเนี่ย ถึงแล้วเนี่ย